วัสด
สวัสี ดี
ค่ะ
ค่ะ
นี
วันนี้้เราอยู่กับช่อง
เจสซี่เฟย่าน่ารักทีวีค่ะ
เฟีย ทีวีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นแมปผีสวนสัตว์กันค่ะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลย
ไปเลย
Hey, can you hear me? I need more people to work the night shift.
อะไรอ่ะ
So I'm going to change your schedule to work the night shift from now on. Okay?
บอสเหรอ เปลี่ยนกลางคืน อะไรอ่ะ
That's all, bye.
นี่คือทั้งหมดลาก่อน มาแล้วขับรถแล้ว เรามาถึงสวนสัตว์แล้วทุกคน เฮ้ย ผู้หญิงนี่คือเธอหรือเปล่า แมวเฟียบเปิดไมค์ได้ไหม
มาแล้ว
ไป
เอ๊ะคืออะไรอ่ะ
เร็วทำไมเธอถือขี้อ่ะ
ที่เหรอเดี๋ยวนี้เสียตังค์ทั้งสองอันเลย
เอาเก็บเข้ากระเป๋าก่อน
นี่พี่เจษ
อุ้ยผู้ชายคนนั้น
ไหน
เนี่ย
อุ้ย
เขาเป็นบอสเหรอ
Hey, man.
ใครเป็นแมวอ่ะ เฮ้ย ผู้ชาย
I left a note in the staff room with all the tasks you have to do tonight.
เอาเขาเรียกเจสเขาไม่ได้เรียกเธอ
ไม่
Yes, well, your coworker will come soon too, that's all.
อ๋อ มีขี้ ด้วย นี่ฉันนะ
ใช่ โอเค บ๊ายบาย
See you, man.
จ้า
Stay safe.
ใครเป็นแมวอ่ะ
โอเค
ใครทำความสะอาด
ก็เราอยู่ในสวนสัตว์พี่เจษหนู
อ่านกระดาษภารกิจ อ่ะไหนอะกระดาษภารกิจ ไหน
เมกาฟอบัส
กระดาษภารกิจ
ว้ายพี่เจษดูดิ
เธอกระดาษภารกิจอยู่ไหน
ตลกกันเนี่ย ก็หาสิ นี่ไงพี่เจษป๊อปแมว
ไม่ใช่กระดาษภารกิจ เธอกระดาษภารกิจอยู่ไหนกระดาษภารกิจ
ยังเปิดดนตรี หาดิ
ใครมาแทกกูโทรกู
เธอส่วนมากมันจะมีคำว่าคาบิบาร่าใช่ไหม อันนี้เป็นแคบิบาร่า แคบิบาร่า เดินมาตรงมาตรงแมว มานี่มานี่เดินตรง เดินมาตรงนี้คาบิบาร่าเนี่ย
เห็นแล้ว
มันมีห้องแล้วมันก็จะมีเลขเลข
หากระดาษพลาสติกก่อน
นี่ไงอยู่ตรงนี้อยู่ในห้องนี้
หากระดาษก่อน
อยู่ในห้องเจ๊
อยู่ไหนละทางเข้าอ่ะ
แบบว่านี่ตรงนี้
หยุดพูด เอาอะไรอ่ะเธอแย่งอ่ะ หน้าก็ตลกเธออ่ะทำไมเธอตัวสูงอ่ะ
และปิดสวนสัตว์เข้าใช้แหละ เขาต้องการให้ทำความสะอาด ว้าว
ล็อกสวนสัตว์
ปิดปิดปิด
กดแล้ว ก็เธอตัวเตี้ยเธอตัวสูง
เธอสูง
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 อะไรอ่ะ
ว้าวพี่เจ
อุ้ย อะไร
น้องตกใจพี่เจน้องเห็นพี่เจเป็นคนแก่
คนแก่อะไรไม่ใช่คนแก่
ก็น้องตกใจพี่เจเมื่อกี้ไง อ๋ออยู่ตรงนู้นอยู่ข้างนอก
เธอ อุ้ยมันมีคนมันมีคน ใครอ่ะ
คนแก่
เขากำลังทำอะไรอยู่ในตอนนี้เนี่ย เฮ้ย
พี่เจบ้างเหรอ
มีปัญหาไหม ฮะใช่เหรอ
I want to enter the zoo. Open the gate now.
ทำไมอ่ะ เขาเป็นคนร้ายหรือเปล่า สวนสัตว์ปิดแล้ว นะ
Do you think I'm going to wait? Open the gate right now.
ต้องรอสิ เราไม่เปิดให้หรอกนะ
You'll regret it. I'll be back when you least expect it.
ทำไมเราต้องเสียใจเลยอะเฟีย
อ้าว
เราต้องเสียใจอะไรอะ
เอองง
นั่นสิเนาะ
เขาเป็นคนบ้าเหรอ
เราต้องโทรหาเพื่อนร่วมงาน
ได้
เฮ้ยจอน
แค่แจ้งให้คุณทราบ ปล่อยที่คุณ
จะเข้าเข้า
ตอนนี้คุณจะเข้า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 มีคนแปลกแปลกอยู่ในใกล้ๆ เรากำลังพยายามเข้าสู่สวนสัตว์ในเวลาคนบ้าใช่ไหม
เข้า ฮะ อุ้ยเอาอีกแล้วอ่ะ เขาทำอีกแล้วเฟีย
ห่วงโซ่ประตูขยะ อะไรน่ะ แย่แล้วเข้าเขากลับมาแล้วเหรอ
เธอมาอีกแล้วว่า
เป็นไรเนี่ยเป็นคนบ้าไง ฟันร่วง
อุ้ยคนใหม่คนใหม่ คนใหม่อันนี้เป็นป้า
ฉัน ได้เตือนคุณไปแล้วฉันจะโทร
What do you mean, man?
บอกตำรวจ
เว้ยอันนี้มันเพื่อน
It's me,
อ๋อเพื่อนเพื่อน
เรานี่
your
เพื่อน
ว่า
coworker.
น่าเกลียดฉันจะเปิดประตูตอนนี้เพื่อนมาตอนไหนเนี่ย
ปิดเลย
ปิดไม่ได้ ตายแล้วแบบนั้นผู้ชายก็เข้ามาได้สิ
โอ้
ให้กินอะไร อ๋อทำไมจะหยิบไม่ได้อ่ะ
ไปสัตว์กิน ต้องเข้าไปข้างใน
โอ้ยเธอแย่งหน้าที่เจดอ่ะ จะแมวกินเนื้อ Oh no คาปิบาร่ากินสเต็ก แปลกแฮะ ตัวเดียวละ อะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ อ๋อแมวตัวนี้
อ๋อแมว
แมวป่า นานแค่ไหนที่ฉันจะกลับบ้านได้ อุ้ย เยี่ยวเหรอ
มาทำอะไรวะ
อุ้ยทำไมอ้วกเหรอ
ใครมันอ้วกใส่เนี่ย
แมวไม่สบายแล้ว โอ้
มันใครอาพิษลงมาใช่ปะ ปิดปิด
ตัวอะไรอ่ะ
ก็ขับก็ไอแมวนั้นไง แมวป่า
อ๋อ ตัวใหญ่
บอยระบุไว้นอกเนื่องจากการเฝ้าดูกล้องฉันไปทำอย่างนั้น ไปดูกล้องกัน เออเธอต้องให้เพื่อนเฝ้าดูข้างนอกใช่ปะ
อือฮึ
กล้องดูกล้อง
อุ้ย บอสมา เธอบอสมาได้ไงอ่ะ
โอ้
ว้าย ไฟดับ
เจ็บ
ไฟดับอ่ะ ทำไงอ่ะ ขอจอ
จอร์จอาจจะรู้วิธีแก้ไข
ช่วยหน่อยสิ จอร์จ
เฮ้จอร์จคุณสามารถ
Sure, man. Happens all the time.
Thank you จ้า
แน่นอนผู้ชายมันเกิดขึ้นตลอดเวลา
Thank you จ้า สุดยอด ขอบคุณนะ ไปเลย
ยอดเยี่ยมขอบคุณเพื่อน
เพื่อนไปเลยเพื่อน
อยู่ทำไมอ่ะ
อ๋อ เมื่อกี้เราขวางทางหรือเปล่า เพื่อนเขาเก่งอยู่แล้ว ไม่โดนช็อตหรอก
เขาทำมาหลายปี
สุดยอด เอ้ย มีเทปด้วย เราต้องเปิดดูใช่ไหมอ่ะ แต่มันดูเหมือนช็อต
พี่เจขอทำได้ไหม
แต่มันดูเหมือนช็อตอยู่นะ มาสิ เอ้า ยังไม่ได้กดเลยอ่ะ
It was two thirty-four p m when an old man jumped into the rat cage of the city zoo.
อุ้ย อะไรอ่ะ
As he did, the rats ripped him apart.
เขา
Cops don't understand why he did this.
อุ้ย
The zoo is being sued for not enforcing safety.
โอ้ my god
Locals say he was a strange man.
เขาโดนหนู กินเหรอ
His last words were, "I will be back, and you all will regret making fun of me."
น่า กลัวจัง
Some believe his ghost still lurks around the zoo's parts. People still say they feel his presence.
อุ้ยในนี้เขาบอกว่าในนี้มีผี
Why are you watching that?
อุ้ยตกใจหมดเลย
Boss will kill you if he caught you. Careful, man. I. Follow me. I have to show you something.
โอเค ไป เปิดสิปิดทำไม จอร์ดไปจอร์ดอยู่ในกรงหนูปะ
อืม
ไม่มีนะเอาหายไปไหนแล้ววะ
Here we are.
อุ้ยมีหนังสือ ลับด้วย
This is the cursed journal, which explains the curse of this zoo. Read it if you dare. I'll stay where I was.
หนังสือลับ ฉันกล้าอ่านฉันจะอ่าน
โหพี่เจส
อ่านไม่ออกอ่ะอ่านไม่ออกอ่ะอุ้ยใครเปิดเพลงใครเปิดเพลงหรอใครเปิดแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นอุ้ยนก
นี่ไงอ่ะ
ไม่รู้สิแต่ฉันเห็นรองเท้าเธอนะ
ลึกอยู่ตรงไหน
ดูกล้องไปดูกล้อง
ไปเลย
อุ้ยตกใจหมดเลย
อุ้ย
Calm down, I'm a cop. I entered since the gate was open.
ตำรวจ ตำร วจ
I just came to let you know that I have received many reports of a large butcher man nearby here.
น่ากลัว
ใช่
People don't know if it's real. Some believe it's a spirit, but everyone says it was saying things about a zoo. I'll stick around to make sure nothing happens to any of you, all right?
โอเคอะฮะใครทำไมเราจะได้อุ้ยอุ้ยเฟีย
เพลงอะไรอ่ะ
เฟีย
Calm down, man. You call the owner of this zoo. In the meantime, I'll call for backup and block the door.
โทรหาบอสเธอไปโทรหาบอสก่อนอะไรอ่ะอุ้ยเธอจะยังไม่ได้เข้าไปด้านในเลยอ่ะอุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยจะอยู่ไหนเนี่ยอุ้ยมันตีฉันเหรอช่วยด้วยตำรวจตำรวจ
ประตูล็อก
ก็เขาไม่ให้ออกไปไง
อย่าบอกนะใส่หมดอ่ะเอาตำรวจหายตำรวจหาย
สัตว์ไป
อ่า
เปิด
ดูกล้องด้วยดูดูกล้องด้วยปะ
ดูไม่ได้ เราต้องไปเอง อุ้ยตำรวจอยู่ตรงนี้ ว้าย ใครเป็นอะไรอ่ะ บอสกับจอร์จ โอ้ my god อุ้ย อุ้ย โอ้ no หนีเบียนหนี หนีไม่ได้ หนี เอาชีวิตรอดจนกว่าตำรวจจะมาถึง เราต้องวิ่งวนๆแบบนี้แหละ คือมันบั๊กแล้ว โอ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย เปียหนี เปียไปตรงเสาให้มันติดตรงเสา ให้มาให้มาตรงนี้ มันจะได้ติดตรงนี้ โอ้ยมันอยู่ใกล้เจนมากเลยเปีย จะตายไหมเนี่ย ช่วยด้วย เดินไปก่อน เดินไปก่อน เธอมาตรงนี้ เปียอย่า อย่าพึ่งมาตรงเสานี้มาตรงนี้ ไว้ติด อยู่เนี่ยแหละ อยู่เนี่ยแหละ มันจะได้ไม่ต้องเดินมา เราจะชนะละ หาเราก็ไม่เจอ ฮ่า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  เย้
เย้ มันง่ายอ่ะ
รอดแล้ว
วันนี้เราขอตัวลาไปก่อน
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ไว้เจอกันใหม่นะคะ